อะโวคาโดพันธุ์แฮส ส่งมาจากเชียงใหม่เนาะ เนื้อจะเหนียวนะคะเพื่อนๆ อร่อย ลูกมันจะเล็ก แต่มันจะเหนียวหนึบ ในห้างขายแพงนะ <laughs> แต่ของเรามีต้นที่บ้าน เพื่อนๆสังเกตดูไหม อะไรที่มันอยู่ที่บ้านเราอะไม่ค่อยมีค่านะ ไม่ค่อยมีราคา แต่อะไรที่มันอยู่บ้านคนอื่นนะ เราก็อยากจะกิน นี่ เนื้อมันเหนียวมากเลย ราคาดี ถ้าไปซื้อเขากินนะ อันนี้ปกติ ถ้าจะให้มีประโยชน์อะ เขาจะกินแต่อะโวคาโดกันนะ แต่บางทีของเราอะ อะโวคาโดมันจะมีแค่รสมันเนาะ ของเราเราจะชอบใส่น้ำตาล <laughs> เพิ่มเข้าไป หรือไม่ก็น้ำผึ้ง น้ำผึ้งก็ดีนะคะ แต่น้ำตาลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็เพิ่มรสชาติ ให้อร่อย ที่จริงเขาให้กินมื้อละลูกเองนะ อันนี้เกินแล้ววันเนี้ย สามลูก มันมัน หวานมัน ที่บ้านมีพันธุ์พื้นเมืองด้วยเนาะ ที่ส่งมาพร้อมกับไอ้นี้วันก่อน เน่าหมดเลย เพราะว่าเขาเอาของเราไปไว้นาน เขาไม่รีบเอามาส่ง ส่วนของที่มาวันนี้ มาแต่วันอังคาร 3 วันถึง ยังดีอยู่เลย ยังไม่สุก กินให้หมดสามลูก ผลไม้เต็มห้องเลย ได้กลิ่นแตงไทยก็หอยๆเลย แตงไทยก็สุกแล้ว ทีแรกว่าจะทำลอดช่องแตงไทย กินอะโวคาโดก่อน มาทานด้วยกันค่ะเพื่อน